ไก่ไม่สู้ไก่ นะครับ ขยายความหน่อยครับเสี่ยนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวขยายความให้ครับ นะฮะวันนี้ก็อยู่ที่ เชียงใหม่นะครับ เป็นทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ <coughs> หนาว บรรยากาศดีมากนะครับ น้ำตก อากาศดี ไก่ไม่สู้ไก่นะครับ ก็ บางตัวมันก็นะมันมันมีหลายอย่างบางตัวแบบหนุ่มอยู่ เจ็ดเดือนสิบเดือนบางที คือถ้ามันหกเดือนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติ นะครับผม ต่อพอแต่พอมันเป็นไก่สิบเดือนปั๊บเนี่ยเดือยออกแล้วยาวแล้ว ไม่สู้ไก่มันก็เลยเป็นเรื่องผิดปกติ หนึ่งนะครับมันจะไม่สู้โดยที่แบบ เราแยกมันช้าไปบางครั้งนะครับเราปล่อยอยู่ในฝูงจนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือน มันก็เลยเป็นไก่ขี้กลัวไป นะครับ สอง อ่า มันมีจ่าฝูงอยู่แล้วสีนี้มันก็กลัวจะกลัวแต่ไก่สีนี้ สีสามก็กลัวแต่ไก่สีสาจ่าฝูงสีแดงมันก็จะกลัวแต่ไก่สีแดง บางตัวนี่กลัวเข้าใส่ นะครับบางตัวนี่กลัวจนเอาไปตีเลี้ยงไปตีเนี่ยสู้สู้แต่สีนี้ สีนี้ไม่สู้ สู้สีนี้สีเดียวนะครับ นี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ มันเป็นเพราะว่า มันมีจ่าฝูงคุมมันนานเกินไปอย่างที่ผมบอกว่าถ้าไก่เนี่ย หนึ่งเดือนแม่เลี้ยงสองเดือนลงท่อ สามสี่ห้า สามสี่ห้า หก สี่เดือนปล่อยฝูง นะครับเป็นหกเดือน เจ็ดแปดเก้าสามเดือนเนี่ยชำ เอาขังเดียว นะครับใครไม่มีคอกชำก็ขังสุ่มเลย นะครับ นะครับชำนะครับ ประมาณนี้นะครับไก่นะครับไม่ไรเราจะปล่อยมันไปจนแบบ อันนั้นเลยเนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่งธรรมชาติบางตัวก็สู้โดยธรรมชาติของมันนั่นแหละนะครับไก่ อ่ะนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอ เอฟ ซี ถามเรื่องไก่ไม่สู้ขึ้นมานะครับผมก็เลยนึกขึ้นได้นะครับ ว่ามีไก่ทีมงานผมตัวหนึ่ง ที่มันไม่สู้ไก่ ตอนเปรียบเนี่ยมันหลบๆไก่ นะครับ มันจะไม่สู้ไก่เลยแหละนะครับเหมือนมันมีไก่เยอะแยะเกินไปมันเหมือนอยู่ในฝูงหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่สู้นะครับ แต่มันเก่งมากนะครับเก่งมากไก่ไอ้ตัวที่ไม่สู้ไก่นี่ชอบถ้าสู้นี่เก่งเก่งนะครับ นะ พอมัน ลุงเลยบอกว่า มันเป็นยังไงครับลุงผมก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางของมันเป็นยังไงเนาะเป็นไก่ทีมงาน ผมว่าเป็นไงบ้างครับลุงตัวนี้อ๋อตัวนี้วันนี้มันไม่สู้ จริงๆมันมีคู่อยู่นะแต่มันไม่สู้วันนี้ พรุ่งนี้มันจะสู้อ้าว ไอ้ผมก็เอ๊ยังไงนะลุง เอ๊ะพรุ่งนี้มันจะสู้วันนี้มันไม่สู้มันสู้เป็นวันๆเลยลุงเลย ด้วยความรู้สึกผมนะผมก็เลยไม่ค่อยอุ่นใจเลยว่า นะครับไอ้พวกที่มัน ไอ้พวกที่มันอ่า ไม่สู้เนี่ยนะครับ มันไม่ค่อยอุ่นใจนะนะครับนึกออกไหม เออเราเอาไก่เวทีแพงๆเนาะ นะครับผม แต่ผมสังเกตดูหลายตัวแล้วนะครับ ไอ้พวกที่ไม่สู้แล้วสู้นี่แหละเวลามันลามันสู้มันสู้ตายมากเลย นะเวลามันตีมันตีเก่งด้วยนะครับ เวลามันสู้มันสู้เอาตายอ่ะฮะบางทีเอาแบบ บางทีมันสู้เขาไม่ได้มันก็นอนขาแข้งเขาไปเลยก็มี มันไม่ได้วิ่งหนีขี้ขลาดแบบเหมือนไอ้พวกที่มันสู้ปกตินะ นะครับเท่าที่ผมเคยเห็นมันนะครับเท่าที่เคยเห็นมานะ มันต่างไก่ไม่สู้ไก่เนี่ยมันต่างกันจากไก่ที่เคยแพ้ไก่มาแล้ว ต่างกันครับไก่เคยแพ้ไก่มาแล้วมันก็จะแพ้อยู่ในจังหวะ ความเจ็บเท่านั้นนะครับแต่ไอ้ที่ไม่สู้ไก่เนี่ย เวลามันสู้มันเอาตายจริงๆนะครับ นะใครมีก็ ไม่ได้เสียหายหรอกครับถ้ามันเก่งเราก็ทำพ่อได้นะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่ บางคนบอกไก่ใจไม่ดีไก่ใจไม่ดีไก่ใจไม่ดีคือมันวิ่งตอนเขาตีมัน นะฮะไอ้ที่ไม่สู้เนี่ยบางทีมันเขาเรียกว่า มันอาจวันนี้มันไม่สู้วันนี้พรุ่งนี้สู้มันอาจจะแบบเห็นตัวนี้มันไม่สู้มันอาจจะ คิดว่ามันสู้ไม่ได้ก็ได้นะนะครับ ไก่บางทีมัน มองหน้ากันเนี่ยมันรู้ ว่าตัวนี้รุ่นพี่ ตัวนี้รุ่นน้อง อ่ะไอ้ตัวนี้นึกออกไหมครับ ไอ้ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ นี่หน้าตาทรงนี้ทักลักษณะนี้นี่โอ้ นี่รุ่นพี่แน่นอน มันก็จะรู้สึกขยาด ประมาณนั้น นะครับเหมือนคน นะ เหมือนคนสมัยเราเป็นนักเรียนวัยรุ่นเป็นไง นะโอ้นี่ต้องยกพวกตีกันเออนะฮะเป็นผมก็เป็นนะฮะ ยกพวกตีกันนะฮะไอเราก็รุ่นน้องไอ้นี่ไอ้ไอ้นั่นก็รุ่นพี่ นะพอจะตีกันปุ๊บเราห้า ไอ้รุ่นพี่สามพอของมึงรุ่นพี่ไงเออนะ อย่างเงี้ยนะครับมันต้องต่อให้กันด้วยนะครับนะแล้วก็ตีกันไปตามภาษาเด็กๆนะครับ นะตีกันเสร็จก็ยอมแพ้กันก็มีนะอ่าพอพอพออ่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยนะครับ เห็นหน้ากันมันจะกลัวกันอยู่นะครับมันจะกลัวกันอยู่จริงๆนะจริงๆยิ่งเคย สำหรับคนนะ อาจจะไม่เหมือนไก่ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกสำหรับคนเนี่ยมันกลัวกัน เหมือนเราไปเล่นตะกร้อด้วยกันเนี่ยหรือเราไปเล่นฟุตบอลด้วยกันเนี่ย เล่นตะกร้อด้วยกันหรือเล่นฟุตบอลด้วยกันเอาตะกร้อก็ได้ดูง่ายกว่าตะกร้อเนี่ยโอ้โหคนนี้ขึ้นฟาดเก่งเสิร์ฟเป็น เก่งทุกอย่างเลย นะ ฝีมือเราเนี่ยเราเคยเล่นกับเขามาแล้วเราสู้เขาไม่ได้ เราก็คิดอยู่อย่างนี้พอเราไปเตะกับเขาเราก็สู้เขาไม่ได้อยู่อย่างนั้นแหละ สู้พี่คนนี้ไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยจริงๆฝีมือเราอาจจะเกินเขาแล้วก็ได้ อาจจะเก่งกว่าเขาแล้วก็ได้เขาอาจจะแก่แล้ว เราหนุ่มสดเราสู้เขาได้สิ เออนะครับ บางครั้งนะ นะ แต่ในหัวเรามันจะบันทึกไว้เลยว่าไอ้สู้พี่คนนี้ไม่ได้พี่คนนี้เก่ง ไอดอลเลย อะไรอย่างนี้ แต่ไก่ก็คงไม่เหมือนคนมันไม่ได้มีความคิดมากมายขนาดนั้น มันพร้อมที่จะสู้ อยู่แล้วมันเกิดมาเป็นไก่ชนนะครับ แต่ผมก็คิดเผื่อมันไปงั้นแหละนะฮะว่าเอ้ยไอ้นี่ขนสอง นะครับ อันนี้ลูกอายุนี่หว่าอันนี้คือเห็นหน้าปุ๊บจะรู้รุ่นนะครับรู้รุ่นโอ้นี่รุ่นพี่รุ่นพี่ ลูกอายุนี่โอ้โหยังตึงเลยนี่เห็นเห็นบัวขาวเงี้ยนะครับ นะยังตะวันฉายกับบัวขาวเงี้ย ตะวันฉายไปเห็นบัวขาวโอ้โหนี่ บัวขาวเลยเหรอโอ้โหนี่ยังแข็งยังเป๊กหมด เหลี่ยมมวยอย่างเทพนะฮะ บางครั้ง มันก็จะกลัวกันแบบนี้แต่จริงๆถ้าสู้กันแล้วเนี่ย มันสู้ได้มันลืมว่ามันสู้ได้นะครับ ตะวันฉายมันสู้ได้ไหมล่ะสดกับเก๋าอ่ะเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นดอยก่อนเดินขึ้นดอยก่อน คนเหนือเขาเรียกดอย ไอ้ผมเรียกอันโนนนะครับ คันนี้นี่คือโนนครับว่ามันดอย ขึ้นโนนก่อน นะประมาณนี้นะครับนะครับขยายความไก่ ไก่ไม่สู้ไก่นะครับแล้วจะทำยังไงให้มันสู้ อ่ะทีนี้ นะ กว่าจะพูดได้จะจบคลิปแล้วเนี่ย จะทำยังไงให้มันสู้ไก่ล่ะทีนี้ นะครับ เอาปล่อยไว้ฝูงปล่อยไปไปปล่อยในฝูงกับตัวเมีย ไปปล่อยในฝูงกับตัวเมียสักสามตัว นะครับตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสามตัวปล่อยไปเลย สักเดือนหนึ่ง แล้ว เดือนหนึ่งผ่านไปแล้วเอาตัวผู้อีกตัวหนึ่งหนุ่มกว่าอ่อนกว่า เอาไปโยนใส่ในคอกมันที่มันมีตัวเมียและมันอยู่ นั่นแหละ นั่นแหละถ้ามันจะหนี มันไม่ปกป้อง แม่ไก่มันไม่ได้ปกป้องเมียมัน ก็ไม่ต้องเลี้ยงมันละ เออ เอารุ่นน้องไปอ่อนๆไป ที่สู้ไก่ดีๆเอาไปโยนใส่เลย ลองทำดูนะครับ ผมว่ามันตีเลยแน่แน่เลยแหละผมว่า นะฮะ ลองดูสิเดือนหนึ่งพอครับเดือนหนึ่ง ไปปล่อยอยู่กับตัวเมียแหละเดือนหนึ่งมันคุ้นหน้าคุ้นเคยคุ้นตากัน นะ ถ้ามีตัวผู้ตัวอื่นมารับรอง ถ้ามันยังหนีอยู่เนี่ยยังไม่สู้อยู่เนี่ย พอนะครับ พอกับมัน เออ มันไม่ใช่ ลูกผู้ชายร้อยหรอกนะ ขนาดเรานะยังว่านะ เออไม่ไม่ต้องมาพูดถึง เมียหรอกแค่เพื่อนเนี่ยก็สู้แม่งชิบหายเลยสู้ตายแหละ ช่วยเพื่อนเนี่ยนะถ้าเพื่อนโดนลุมเนี่ยโดนตีเนี่ย โอเคครับสวัสดีครับ